หลังจาก EP ที่แล้วที่เราหว่านเมล็ดข้าวโพดไปอ่ะผลลัพธ์ก็คือว่ามันโตหมดเลยแปลว่ากระถางเราอ่ะใช้ได้ผลไอตัวขี้เถ้าอ่ะโต6ต้นไอที่เป็นผงซักฟอกเนี่ยโต2ต้น
เอ๊ะหรือ4วะ
หรือ4วะ
กำลังโตเนี่ยกำลังโต
อันนี้5ด้วยป่ะเนี่ย5กำลังขึ้นส่วนอันนี้เกลือ3ต้น
เกลือนะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะครับทุกคนอาจจะคิดว่ากระถางที่ผสมขี้เถ้าเนี่ยมัน work ที่สุดใช่ไหมเพราะว่าปลูกข้าวโพดโตต้อง6ต้น แต่จริงๆแล้วคุณสมบัติของกระถางที่เราต้องการเนี่ยนะครับคือ 1. เก็บน้ำได้เยอะไม่ต้องรดน้ำบ่อยใช่ไหมครับ 2. ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุง แต่พอเราลองเปิดดูส่วนที่เก็บน้ำเนี่ยปรากฏว่ากลายเป็นมีลูกน้ำเยอะเฉยเลยว่ะทำให้เราได้เรียนรู้นะครับว่าการที่ฝนตกลงมาเยอะๆเนี่ยทำให้ค่า pH มันถูกเจือจางหายไปเยอะเลยครับ ค่า pH เหลือแค่ 7 เองจากวันแรกที่เราใส่ไป 9.5 นะครับนั่นหมายความว่ากระถางขี้เถ้าของเราเนี่ยยังไม่ work จริงๆนะครับ มาดูกันที่น้ำเกลือบ้างครับก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะลูกน้ำเต็มเลยครับ แต่ในส่วนของน้ำผงซักฟอกเนี่ยนะครับทำผมประหลาดใจนิดนึงเพราะว่าเราไม่เจอลูกน้ำในนี้เลยครับ ถึงแม้ว่าเราลองตักออกมาดูแล้วเนี่ยก็ไม่เจอสักตัวเลยจริงๆครับ เราลองวัดค่า pH ดูปรากฏว่าเหลือแค่ 7 เองนะครับ น้ำขี้เถ้า pH 7 ยุงไข่ได้แต่น้ำผงซักฟอกเนี่ย pH 7 ยุงไข่ไม่ได้ ถ้าไม่เกี่ยวกับ pH แล้วอะไรทำให้ยุงไม่ไข่ในผงซักฟอกล่ะ สารเคมีบางอย่างเปล่าวะหรือแรงตึงผิวของน้ำที่ทำให้ยุงไข่ไม่ได้ ลองนึกภาพดูว่าการที่ยุงจะมาไข่เนี่ยมันจะยืนไข่บนน้ำใช่ไหมครับผมเลยคิดเอาเองว่าการที่แรงตึงผิวของน้ำในผงซักฟอกน้อยเนี่ยอาจจะทำให้ยุงไม่สามารถวางไข่ได้หรือเปล่า ผมเลยมาลองกับน้ำยาล้างจานดูบ้างครับเพราะว่ามันมีคุณสมบัติช่วยลดแรงตึงผิวของน้ำเหมือนกัน เฮ้ย แรงตึงผิวอาจจะ work ก็ได้นะเว้ย
วันนี้เราก็เลยมีผู้เข้าแข่งขันใหม่ก็คือน้ำยาล้างจาน เราจะตัดผู้เข้าแข่งขันที่เป็นเกลือออกเพราะเรารู้สึกว่า เขาทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้เราจะมาทำ3กระถางจากต้นข้าวโพดเซตเดิมนี่แหละก็จะมีผงซักฟอก น้ำยาล้างจานแล้วก็ขี้เถ้า
ทำไมถึงเอาขี้เถ้ามาอยู่
ผมรู้สึกว่ามันธรรมชาติดีอ่ะมันไม่ผ่านการ ปรุงแต่งเยอะอ่ะ
แต่ pH 9.5 อันที่แล้วไม่รอดนะครับ
เราจะใส่ขี้เถ้าเยอะๆเลยอันเนี้ยสาดเข้าไปหนักๆเลย
แต่ว่าวิชาการงานเขาจะบอกว่าเอาผงซักฟอกไปรดน้ำต้นไม้ได้ แต่ว่าไม่ควรใช้รดเป็นอาหารหลักของต้นไม้
อ๋ออันนี้ไม่ใช่อาหารหลักอันนี้เอาไว้กันยุงเฉยๆ
<laughs>
อันนี้คือแบบตามติดชีวิตข้าวโพดเลยนะเว้ย ไข่เถ้า น้ำยาผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาล้างจาน
ผ่านมาเป็นเวลา1เดือนนะครับ สิ่งแรกที่เราสังเกตเห็นเลยก็คือความสูงของต้นข้าวโพดครับ และกระถางขี้เถ้าเนี่ยดูเหมือนจะโตดีที่สุดเลยครับ พอเราลองยกกระถางขี้เถ้าออกมาดูเนี่ยปรากฏว่าเราเจอรากของต้นข้าวโพดเต็มเลยครับ และพอมาดูในน้ำเนี่ยก็ยังเจอกับลูกน้ำเหมือนเดิมเลยนะครับ เรายังหนีไม่พ้นจริงๆ แต่พอมาดูที่กระถางของน้ำยาล้างจานเนี่ยครับ ปรากฏว่าเราพบว่ามีข้าวโพดบางต้นที่โตแปลกๆนะครับลำต้นดูเตี้ยๆใบม้วนๆแต่ก็ยังไม่ตายนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับ น้ำผงซักฟอกก็เช่นกันครับ ลำต้นเตี้ยใบเจริญเติบโตแปลกๆนะฮะ พอเปิดมาดูแล้วเนี่ยไม่มีรากเลยนะครับ ทั้งน้ำยาล้างจานและน้ำผงซักฟอกเนี่ยไม่มีลูกน้ำเลยเหมือนกันนะครับ ไม่มีเลยสักตัว จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเราคงไม่กล้าที่กินข้าวโพดที่โตแปลกๆอยู่แล้วใช่ไหมครับแสดงว่าน้ำยาซักผ้ากับน้ำล้างจานเนี่ยคงต้องตกรอบไปนะครับ เพราะว่ามันแปลกๆอะครับทำให้เหลือแต่กระถางขี้เถ้านะครับ ที่พอจะเป็นไปได้มากกว่า ผมกับพี่บอสเลยลองออกแบบกระถางใหม่ขึ้นมาครับ คอนเซปต์ของกระถางนี้ก็คล้ายๆอันเดิมเลย แค่เราทำให้มันเก็บน้ำได้น้อยลง ทำให้กระถางนี้ได้มีช่วงเวลาที่น้ำแห้งด้วยนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ1สัปดาห์ถ้าเกิดไม่รดน้ำเนี่ยและฝนไม่ตกด้วยเนี่ย ลูกน้ำก็จะถูกกำจัดไปด้วยนั่นเอง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการดูแลรดน้ำที่บ่อยขึ้นนะครับ หรือถ้าใครมีไอเดียในการทำกระถางจริงๆก็ลองมาบอกพวกเราได้นะครับ ซึ่งกระถางนี้จะ work หรือไม่ work นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ